ไปให้กันไหมโอ้โหมาให้กันนะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเลยเฮ็ดเอาเออนะเอา
ไม่มีมากับกันนี่ได้ลง
เอาโอเคเฮ็ด
แม่เธอลง
เอา
มารู้ไงก็ไม่ใส่มากินนะ
เอามือเอามือท่าน
เจ๊เตะก่อน
เอาเอามือเออ
มาวัดเสร็จอ่ะ
เฮ็ดเอาเฮ็ดเฮ็ดเอาเฮ็ดแห้งได้ไหมเอาเอา
เดี๋ยวเธอไปเธอไป
ยันนิ่งก็แขนซอกอ่ะมันอยู่เก้าแล้ว
เดี๋ยวเธอเลย
เฮ็ดเอาเฮ็ด
โอ้
เฮ็ดเอาใครวะเฮ้ลุงเฮ็ดเอาเอา
มาใส่
ยังคู่นั้นยังคู่นั้นเอาเฮ็ดเอาเอ้ย
ลงละลงละลงละนี้เดี๋ยวนึงไล่
โอ้ของแท้เฮ็ดลงได้ลงได้แบบนี้เอาเอาบ่จู้ไหมอันนั้นบ่จู้ไหมบ่ได้เออจู้แม่เออเฮ็ดเอางัด
บ่รู้สิฮัดกามบ่เป็นฮัดกันแม่บ่เสียว
เอา เออ
อยู่
โอ้คักแท้นะ
จ้า
เอาเอา
กะกะ
เอาเอา
เจ็บก่อนมาจ้า กามกับภาษา
เออปัดข้างนี้เอา
อ้าวโอ้ย่าได้เอาเบื้องนี้เหรอ
เออ
เอาเบื้องนี้จ้ะ
เอา
มาเบื้องนี้
เอา
เบื้องนี้สิกันฮัดปูแต่บ่เคยมาฮะเอานะ
เออลงแล้วเอาเฮ็ดอีกบ่ยอมมึงนี่
เอา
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 เอาเอา
เอา เบลงอ่ะเบิ่งเยอะโอ้โอ้แต่พาเบิ่งเลยดูนะไงก็บ่ลงไงก็บ่ลงไงก็บ่ลงเด้มาค่ะให้กำมือแค่กำเห็นบ่นี่ฟังนี่ไปจ้าบุจูดิน อืม
มาตาเอ็ดอ่อนเธอ
บาทเดียว มา กับเจ้า
เอ็ดอ่อนเธอดิ
เก่งกับพี่โจดิ
ใส่เอ็ดอ่อนเธอสำนี
มาเก่งกับพี่โจ
เออใส่เอ็ดอ่อนเธอสำนี
มาเก่งกับพี่โจดิดูดูดูจะเอาจุดดินไหมเอาจุดดินไหมเออ
โอ้
เก่งกับพี่โจ
จอกกระจอก
เออ
อย่าอาอะไรในปากน่ะในมาอ่านไหมเข้าปาก
มาสั่นกับลุงเลย มาใส่ผู้กับปะบงว่า
เอาอีกนะอีกทีฮะ
แม่
เยอะ
คิง
ปลูกก็มองว่า
ไม่จะจู้ไอ้แบบนี้หรอ ลุงอ๋อไม่แข่ง
หัวกระบะมงไป ถ่ายตัวฮัทกระบะมงไป
เฮ็ดเนาะ จะได้นอนใช่เออเฮ็ด เฮ็ด
ถ้าถ่ายฮัท
เฮ็ด เออเออเออเก่งแท้เออเก่ง
ฮัทเบิ่งฮัทเบิ่ง
โอ้
ไป
ตืด ตายตายไปดิ
ไป
ไอ้อืม
เด็ก
อืม
เอาเบิ้งผี
มันมันมันจะขึ้นเสาไฟ
เบิ้งผีไม่เคยเบิ้งผีเองไม่เคยเบิ้ง
เฮ็ดหยังกัน
ผีเคยเบิ้งผี กามเขาคือผี
กึ่งแล้วกึ่งกลาง
กามเขาอยู่เนาะ
โอ้โหเก่งแท้โอ้เก่งแท้โอ้ โอ้โอ้โอ้เก่งแท้
เคยเบิ้ง มาใส่ มาเอาเบิ้งนี้ก็เอานะ ดูนะ เก่งเลย